หลังจากเป็นแฟนกัน ตั้งแต่วันนี้ ฉันก็จะไปโรงเรียนด้วยกันกับอากาสะคุง สวัสดีจ้า อากาสะคุง
สวัสดีครับ
ขอโทษนะ รอนานไหมอะ
ไม่เลยครับ รุ่นพี่ดูง่วงๆ เป็นพวกขี้เซาสินะครับ
เอ๊ะ ฉันเคยบอกเรื่องนี้ด้วยเหรอ
ไปกันเลยไหมครับ
อ๋อ
ถ้าเราเรียนปีเดียวกันก็คงดีนะ พอเป็นแบบนั้นแล้ว ก็จะได้เรียนห้องเรียนที่อยู่ชั้นเดียวกัน
<laughs> ดูน่าสนุกมากแน่ๆ
งั้น ช่วยซ้ำชั้นให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
เอ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ เดี๋ยวผมอุปการะช่วยชีวิตให้เองครับ ไม่จำเป็นต้องเรียนก็ได้
คือ
หยุดแค่นั้นเลยนะ นางมาร ไม่เสียมารยาทกับผู้จัดการชมรมไปหน่อยเหรอ
อะ อรุณสวัสดิ์ริโกะจัง
อรุณสวัสดิ์นาดาโกะ <laughs> นี่นายยังจะตามตอเยเพื่อนฉันอีกเหรอ เลิกกันไปไม่ได้เหรอ
ริโกะจัง อากาสะคุง
ไม่ครับ โอ้อรุณสวัสดิ์ อ้าว แฟนของนานาโกะ ฉันกับนานาโกะน่ะเป็น วัตาราชิเคนสินะครับ เป็นแค่เพื่อนร่วมชั้นที่เอาแต่ตามติดรุ่นพี่อยู่ข้างๆกันทำเหมือนตัวเองเป็นเจ้าของ จนทำให้คนอื่นเข้าใจผิด เอ๊ะ ทำไมถึงรู้เรื่องของฉัน ไม่มีอะไรดีไปกว่าการมีข้อมูลที่มากมายของศัตรู
รู้จักกันเหรอ อ๋อ
ไอ้รุ่นพี่ขยะ นั่นน่ะ หมายถึงตูใช่ปะ รุ่นพี่น่ะเป็นแฟนกับผมแล้ว เพราะงั้น ขออย่ามาเรียกชื่อห้วนๆนะครับ
ไม่ได้ยินอะไรเลยแฮะ
ไม่งั้น ผมอาจจะพลั้งมือฆ่านะครับ เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ขอโทษครับ พอดีหูของรุ่นพี่น่ารัก ก็เลยเผลอจับ <laughs> ไว้เจอกันหลังเลิกเรียนนะครับ
ไว้เจอกันนะ
นี่หมอนั่นโคตรอันตรายเลย
อะไรเหรอ
เคน พวกเราต้องปกป้องไว้นะ โอ้
อากาสะคุงเป็นเด็กดีนะ
กินอะไรอยู่เหรอ
คุกกี้จ้ะ เพราะว่าคาบแรกเป็นคาบพละ อากาสะคุงและให้มาเป็นของว่างนะ
เคยคุยกันเรื่องค่าพละด้วยเหรอ
อะ จะว่าไป รู้ได้ยังไงกันนะ ช่างเอาใจใส่จังนะ สุดยอด
รู้สึกระมัดระวังให้มากกว่านี้สิ นี่ทั้งสองคน พรุ่งนี้เนี่ยไปคาราโอเกะด้วยกันเถอะ ฮะ เยี่ยมไปเลย ไปแน่ๆนะ
อะฉันไปไม่ได้นะ เดี๋ยวจะเป็นการนอกใจ
การไปเที่ยวกับผู้ชายคือ ว่าไงนะ นั่นน่ะ ไปฟังมาจากอากาสะใช่ไหม คืองี้นะ ถ้าไม่ได้ไปแค่สองคนไม่เป็นไรหรอกนะ
เออ เป็นอย่างนั้นเองหรอกเหรอ แต่ว่า งั้น จะลองไปถามดูก่อน
นี่จะบอกให้ผมไปฆ่าคนงั้นหรือครับ
อะ เอ๊ะ ค่ะ
<laughs> แล้วก็พรุ่งนี้ผมคง
แต่ว่าถ้าไม่ใช่แค่2 ต่อ 2คงไม่นับเป็นการนอกใจสินะ
รุ่นพี่นางมาร ดูท่า จะทำเรื่องที่ไม่เข้าท่าซะแล้วสิ นั่นสินะครับ นั่นน่ะ ก็เกือบนอกใจแล้วครับ
อะ ทำไมนะ ไม่ได้เหรอ
ก็ได้ครับ
ฮะ จริงเหรอ
<laughs> แต่มีข้อแม้อยู่ครับ แล้ว ไงอากาสะถึงมาอยู่ที่นี่ได้อะ มาสอดส่องครับ ยังไงก็เป็นแฟนกันนี่ครับ จริงๆก็โกรธอยู่หรอก แต่ไม่อยากโดนมองเป็นเด็กที่ชอบพูดเอาแต่ใจ เออ ปกติก็ไอ้แค่มาคาราโอเกะเขาไม่ตามแฟนกันหรอก เอ๊ะ ก็ผมไม่ปกตินี่ครับ อะ รู้ตัวแฮะ ฉันรู้ว่าไอ้นี่นะชอบรุ่นพี่มาหลายปีแล้ว นี่เธอคบกับหมอนี่จริงๆงั้นเหรอ ไม่มีความกล้าที่จะสารภาพรัก ก็เลยไม่ต้องระหวาดระแวงสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเข้ามาจุ้นจ้าแล้วก็ได้หายสาบสูญแน่ เฮ้ย อะไรเล่า กรุณาอยู่ให้ห่างจากรัศมีของรุ่นพี่ในระยะ 50 เมตรด้วยครับ จะบอกให้ออกไปงั้นเหรอ ที่จริงแล้ว ตอนที่คุยกับคนอื่นนอกจากรุ่นพี่ รู้สึกเสียเวลาไปเปล่า
คาราโอเกะสนุกจังเลยนะ
ๆเอ๊ะ
เอาไว้ไปกับทุกคนอีกรอบนะ
รุ่นพี่เนี่ย รักเพื่อนๆน่าดูนะครับ
อืม รักมากๆเลย <laughs>
ถ้าเทียบกับเพื่อนแล้ว เราคงยัง ห่างไกลอยู่มากเลยสินะ แค่ได้คบกันตอนนี้ก็เพียงพอแล้วล่ะ
อากาสะคุง
ฮะ
ฉันน่ะ ก็ชอบอากาสะคุงมากๆ ชอบพอๆกับทุกคน และถ้าสนิทกันไว้ก็จะดีใจมากๆเลยล่ะ
เราก็ต้อง พยายามเพื่อให้ดูเป็นคนรักมากกว่านี้ ทั้งๆที่คิดไว้แบบนั้นรุ่นพี่เสาร์อาทิตย์นี้ว่างไหมครับ
ขอโทษนะ พอดีมีนัดกับริโกะจังทั้งเสาร์อาทิตย์เลยนะ
สัปดาห์หน้าล่ะ
สัปดาห์หน้าก็ไปกับริโกะจัง
ถ้าอีก2 สัปดาห์หน้าล่ะ ขอโทษทีนะ มีนัดติวกับพวกผู้จัดการน่ะ ถ้าเป็นเรื่องเรียนให้ผม ก็ไปติวกับปีเดียวกันซะนะ <laughs> ไปกันเถอะ อุตส่าห์อยากไปเดทเพื่อทำแต้มในฐานะแฟน ทุกคน โรงยิมจะปิดปรับปรุงกระทันหัน เพราะงั้นวันนี้4 โมงเลิกได้เลยนะ <laughs> ฮ่าฮ่า เอ๊ะ เหลือเวลาครึ่งชั่วโมงเองนี่ งั้นไปกันเลยเถอะ จังหวะนี้แหละ วันนี้จะต้องรุ่นพระนานาโกะไปหาของหวานกินกันเถอะ
แฮะของหวาน อะอากาสะคุงขอโทษนะ เมื่อกี้มีอะไรหรือเปล่า
<laughs> ไม่มีอะไรหรอกครับ วันนี้ก็กลับกับผู้จัดการชมรมเหรอครับ
เออ ริโกะจัง ขอโทษนะ วันนี้ฉันขอกลับกับอากาสะคุงนะ
เอ๊ะแต่ว่า
ไว้ครั้งหน้านะ
รุ่นพระ
มีร้านเค้กแนะนำอยู่ด้วยล่ะ ว้าว น่ากินจังเลย
คือ จะดีเหรอครับ ที่ไม่ไปกับคนอื่นๆ
ไม่เป็นไรหรอกยังไง ทุกคนก็อยู่กันเยอะอยู่แล้ว อีกอย่างนะ ก็ฉัน เป็นแฟนของอากาสะคุงนี่นะ
ทำไมกัน ทั้งที่เป็นคนความรู้สึกช้าแท้ๆแต่กลับ พูดคำที่เราอยากได้ยินที่สุดออกมาได้ เรา โดนบอกโดยที่ไม่ทันตั้งตัวซะแล้ว
อันนี้อร่อยจัง อากาสะคุงก็กินด้วยกันสิ
ฮะเออ
อร่อยไหม
ครับ ป้อนให้ด้วย
นี่ อากาสะคุง เดทเนี่ย สนุกมากๆเลยเนาะ
นั่นสินะครับ เดทครั้งแรก ผมอยากพารุ่นพี่ไปสถานที่ที่วิเศษ โดยวางแผนที่ดีที่สุดไว้แล้ว สุดท้าย แผนการทั้งหมดล่ม แต่ถ้าขอได้อยู่กับรุ่นพี่ ไม่ว่าที่ไหนก็ไปได้ทั้งนั้น รุ่นพี่ชอบนะครับ
<laughs> ฉันก็ชอบเหมือนกัน
ถึงจะยังไม่ได้ชอบแบบคนรักกันก็ตาม
เอ๊ะ
รุ่นพี่น่ารักมากเลย สักวันหนึ่ง จะทำให้รุ่นพี่ชอบผมเท่ากับผมที่ชอบรุ่นพี่
เอ๊ะ
แบบที่ถ้าขาดผมไปจะมีชีวิตอยู่ต่อไม่ได้ ฮะ ที่รุ่นพี่เขินกับคำพูดของเราเหรอ เป็นแบบนี้ ผมก็อยากจับเธอขังเอาไว้นะสิ
สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมนะครับ ยุอิซากิครับ ตอนนี้ไปถึงตอนที่2แล้วสินะครับ ช่วงนี้ที่ลงคลิปช้าต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าฝนตกหนักมากเลยทำให้การอัดคลิปของเราล่าช้าออกไปนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ถ้าทุกคนสังเกตจากการฟังเสียงแล้ว เสียงมันไม่เท่ากันใช่ไหมล่ะครับ เรื่องนี้ต้องขออภัยจริงๆเลย ผมเองก็พยายามเต็มที่แล้ว แต่ดูเหมือนมันจะได้แค่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้ายังไงก็ต้องขออภัยในเรื่องเสียงไว้ตรงนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ แน่นอนว่าลิงก์นะครับยังอยู่ข้างล่างนะครับ
ที่
สำหรับใครที่อยากอ่านเพิ่มเติมนะครับ ไปสามารถหาอ่านได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ เอาไว้เจอกันครับผม